นี่ค่ะ หมายที่เฮาสิใส่มื้อนี้เนาะค่ะ เป็นคลองเขาค่ะ
อ่าลอยได้แต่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 
ลอยดีเนาะ โอ้ หยังล่ะ ฮะ
หลังแรกเอาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ หลังแรกก็ได้ลุ้นเลยค่ะ
อืม
โลดใส่มันก็แง่งเขาทาเนาะเนาะ
หอมแห้งเนาะตา บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยเสียวเลยเนาะ
มื้อ <laughs> มื้อนี้ปูกับตำสิพาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดค่ะ
ใส่เบ็ดเยอะหัวครับ
จ้า
ทดสอบไหม
โอ้กลางทางเลยปะเฒ่าฟ้าวไป เดี๋ยวเราไปเว้าอยู่ข้าง
ไป พากันมาบอกหยังอยู่กลางทางนี้
<laughs> เอากัน
ไม้ที่เฮาสิใส่ครับพี่น้อง ข้างทางเลย
จ้า
ใส่เบ็ดหกหลังก็พอดอก
เป็นคลองเนาะ
ทดสอบ
มันมีน้ำอยู่อเจาะหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ไม้ที่เฮาสิใส่มื้อนี้เนาะค่ะ
ครับ
เป็นคลองเขาค่ะ
ลองไปน้ำทาง
น้อยๆออดหลอดค่ะ
น้ำทางหกหลังนี่ก็สุดแล้วนี่
จ้า ซ้ำแนมเห็นนี่ล่ะค่ะ ฟากลักขาวๆไปนี่เนาะ
ลองเบิ่งครับ
ที่มันพอมีน้ำค่ะ เฮาก็สิทดลองเบิ่งล่ะเนาะค่ะ
อยู่ใกล้เฮือน
<laughs> สำหรับเหยื่อในมื้อนี้เราก็ใช้เป็นเหยื่อฮวกเนาะค่ะ คือเก่าค่ะ เสียบกกหางเนาะค่ะ ให้อยู่ระดับผิวน้ำแบบนี้ค่ะ ฮวกเราก็ใกล้สิเป็นกบน้อยแล้วล่ะเนาะค่ะ ไปต่อเลยค่ะ แฮ่งนับมื้อเจ้าแฮ่งพาข้อยใส่น้อยหลังเนาะเฒ่าเนาะ
อ๋อมีหม่องใส่ซำนี่
<laughs> ใส่เที่ยละสิบหลังสิบห้าหลังลดลงมาเหลือหกหลังบัดนี้
ใส่ได้ซำนี้ข้างในหกโพดบ่เข้าไป
อืม อ๋อ เราจะใส่แต่ข้างนอกเนาะ ข้างในมันรกค่ะ เดี๋ยวเราทดสอบข้างนอกก่อน
อ่าลอยได้แต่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 
ลอยดีเนาะ
อืม เอาละ
อ่ะ เรียบร้อยค่ะ หลังที่สองของเราค่ะ ไปต่อค่ะ อู้เฒ่าเสียงฟ้าร้องอึมๆมาล่ะ
สิเป็นจั่งใดเนาะเบ็ดเรา
<laughs> ใส่หน่อยๆก็ดีตัวละเนาะเฒ่า ข้าวเดียวแล้วล่ะแหม อีกสองหลังหนึ่ง <laughs>
อย่างสุดท้าย
ไปต่อค่ะ หลังสุดท้ายของเราเนาะ
หัวก็สิเป็นกบบ่เด้อ
<laughs> จนหลายแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
อ้าว
อืม
ละจัดการ
หน่อยดิ้วดิ้วดิ้วเลยอะ เรียบร้อยค่ะ เบ็ดหกหลังของเฮา <laughs>
มันสุดเลยเด้บ่มีหม้องใส่
เออสุดแล้ว ฟังทั้งผุ่นก็หกแห้ง
ไป
ไปเฮาสนะ
ถ้ารุ่น เฮายามยามคืนพร้อมรอบนึง
ยามสองรอบเนาะ
แต่ว่ายามมื้อเช้าอีกรอบนึง
อืม
ไปครับ ถ้ารุ่นนำกัน
ไปค่ะ หารุ่นน้ำกันมื้อแลงเนาะค่ะ
หกหลังเฮา
สวัสดีตอนหัวค่ำจ้า ได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้วเนาะมู้
ได้เวลายามเบ็ดครับพี่น้อง
<laughs> หมาก็เห่าขนาดเลย
เฮาส่งไปนี่บ่
<laughs> โอ้ยเฒ่า
สีสันค่อยอั่นสุสานมันพออยู่ข้างทางรถค่อยสิเห็นไง
สมพอเนาะ หมาเห่าบ่เซาเลย
เอ้ามาพี่น้องยามเบ็ดนำกันครับ
<laughs>
เบ็ดหกหลังเฮา เป็นจังได
ใส่หกหลัง
เริ่มเปิดไฟ
โอ้คือแฮง <laughs>
ว้าว
หยังล่ะ
มึงขั้นมึงขั้นมึงขั้น
ฮะ
หลังแรกเอาเลยครับพี่น้องเอ้ยจักสิอยู่บ่อยู่
โอ้ หลังแรกก็ได้ลุ้นเลยค่ะเฮ้ย
มึงขั้นมึงขั้น
อิหยังล่ะ
ปุ่นจริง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 อยู่ปุ่น
โอ้ย
จริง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 
ไหนล่ะ
หลังแรกเอาเลยเว้ย โอ้ยมันมันมัน
โอ้ โอ้โอ้ เท้าสวิงสวิงเท้า
เป็นใส่พันคักบ่ อยู่ใส่ละตัว
เท้าเท้าเอาสวิงมาเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพันเอาสวิงมาได้หรอก เดี๋ยวเอาออกออกก่อน
โอ้ย
โอเคเลย โอ้โอเคเลย
ใส่สวยๆเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ย
ไงนี่
ปาดเถ่า
มีป่าเสือ
ปาดพี่น้อง ข้องเฮาบ่คิดว่ามันสิมีเนาะมาแต่ไสปลาขึ้นจากห้วยบ่เถ่า
ห่วยใส่
บ่แล้วอันยามฝนตกอันปลามันสิขึ้นมานำหม้องน้ำไหลดิ
เอาขึ้นมาพี่ก่อน
<laughs>
เสียวอยู่ใกล้น้ำ
ปาด โอ้โอ้โอ้ลงน้ำซะเนาะ โอ้ แต้มแรกใหญ่ๆเลยค่ะอู้
ใส่งามเลย โอ้
อู้เฒ่า
หลังแรกถือจังสิ หลังต่อไปมันเขา
คือหมานแท้ คือเป็นน้ำเจ้าใส่สูงหลายบ่
ส่งมัน
<laughs>
ไม้ขาดบ่ถึงเลย
โอ้ บ่ได้แท้ปลานี่อยู่ปลายหูดังเฮานี่เนาะเฒ่าเนาะอยู่คลองข้างอันเถียงนาเฮานี่แหม โพดโพแฮงอู้
เสียไปต่อครับ
กุกเขาจนมุนอุ่ยปุ้ย อ่ะเฮาเสียบเหยื่อไว้อีกเนาะค่ะ ไปต่อจ้า
โอ้ สวยงาม ไปครับ
จังไหนหลังนี่
โอ้ตีอยู่ หลังต่อไป โอ้โทษโทษโทษ
หือ
เอาแล้ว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 
อิหยังเฒ่า ตีหยุดเลยค่ะพี่น้องอู้ อุ้ยเห็นโตแล้วค่ะ อู้เฒ่าสวิงสวิงอู้ใส่สวยๆเลยค่ะ
โอ้ โอ้โห
อุ้ย โอ้โตขาจูนพูน
ขึ้นขึ้นขึ้นทางขึ้นทาง สิรุด
<laughs> เห็นประโยชน์ของทางดำกับตอนนี้แล้ววะติ <laughs> ใส่มึงดูเท้า
อื
โอ
ม้ ตัวที่สอง
ป๊าด ใส่งามๆเลยค่ะเอาเอาเอาจัดการเอาจัดการ สุดยอด บะคือมันแท้เท่า เกือบรุดวะติ <laughs> ว้าดแต้มที่สองค่ะพี่น้อง <laughs> ยิ้มบ่หุบเลยเท่าตาม <laughs> เสียบเหยื่อเท้าเสียบเหยื่อไปอีก
ส่งมา
ส่งหมาน
<laughs>
<laughs>
ผิดเยอะ เรียบร้อย
ไปต่อจ้า จั่งใดเขาหลังนี้เรา โอ้ยังดิ้นแกแนวแกแนวอยู่
โธ่
หือ
ลังนึงอยู่นี่ไปใส่
เออเราใส่วางนี่นี่ว่าเฒ่า
อืม
เบ็ดเราไปไสล่ะ อย่าบอกนะว่าถอน มึงดู
ถอนเดี๋ยวนี้ ถอนคือผู้ใดเอา
มันแม่นหมาคาบบ่
โอ้นำหาเบ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะเราใส่หม้องนี่ล่ะฮะ
โอ้นี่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 
เห็นคันเบ็ดบ่ แนวใดล่ะเฒ่า
อยู่บ่ล่ะ โอ้ขั้นถอนมาป่านนี้โอ้
อู้
โอ้โอ้
อู้
พี่น้องไง ตัวนี้ไง
สวิงเฒ่าตาม
เนาะพันยาอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นหัวบ่อุ้ย โอ้
โอ้
พี่น้อง
ยพี่น้องเอ้ย
ตัวบักใหญ่เลยค่ะ ขาวจูนพูนค่ะพี่น้อง ปาด
โอ้ ขั้น
เบ็ดจนถอนมันเบ็ดหักอยู่เหมือนเฒ่า ปาด
ขึ้นทางขึ้นทางขึ้นทาง
อุ้ยลากขึ้นไปเลยคือแฮง ปาด
อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพุ่นโอ้ปากฉีกเลย
ตัวบักใหญ่เลยค่ะปาดปลาคือตัวใหญ่แท้เฒ่า
โอ้ย เหมือนเหมือนเหมือน
โอ้
เขียวเลย
<laughs> โพดโพเนาะพู้นน่ะ
ปลด ปลดกันเด้อบัด อ้าวตัว
ปาดเฮาคือหมานแท้เฒ่า
เบ็ดหกหลังพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่เคยพอ
อย่าซักเด้อเฮ้ยส่งตัวนี้
โอ้ยเอาขึ้นหิ้ง
<laughs> เอ้ย สุดยอดเลย
เอ้ย
โอ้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 
อ่า
ปาด สามแต้ม งามๆเลยค่ะ
โอ้ตัวนี้
ผู้ลางคนยิ้มบ่หุบเลยว่า <laughs> เอาเสียบเหยื่อไว้เท้าเฮา
เก็บเยอะไป
<laughs>
อืม มื้อหน้าหาใส่น้ำโค้งนี่เป็นยังหรอ กันกัน
ไปเฮา
ไปครับ
เมื่อเฮือนเฮาบัดนี้
เดี๋ยวจะเช้ารุ่นอีกรอบนึงพี่น้อง โอ้ยมัน
โอ้ยเฒ่า สุดยอดแฮงเนาะ ป๊าดเบ็ดหกหลังค่ะยามรอบแรกสามแต้ม มีแต่ใส่ใหญ่ๆค่ะ <laughs> นอนบ่หลับดอกมื้อแลง
โอ้ยขีดน้ำอารมณ์อารมณ์
<laughs>
ไปเอา
ไปค่ะบ้านนี้ เดี๋ยวลุ้นนำกันอีกเทื่อนึงตอนเช้าเนาะค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า
สวัสดีครับ
ได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้วเนาะ
รุ่นระทึกอีกครับเออ
<laughs> ไปลุยเลยเฮา จังไดเฒ่า
รอดรอดรอด
ฮะ
รอด
ร้อน <laughs> อึบ
ไปไปไป
โบเบ ไปต่อจ้า
หลังสุดท้ายอ้าวเท่า
ฮะ อิหยังล่ะ
หลังสุดท้ายหลุดอีกแล้วเท่า
ฮะ อิหยังอุ้ย ใส่ล่ะ มันคือหมุนอุ้ยปุ้ยจั่งซั้นบาดนี้
แล้วแล้วแล้ว
อู
หลังนี้หลังหมานตัวนี้
้ ลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง
อยู่เนาะ
เมื่อคืนก็ได้อยู่นี่เนาะตัวบักใหญ่
โอ้หลุดจ่อยไหม
เอา
โอ้
โอ้
พันอยู่ซั่น
ป๊าดพี่น้อง
โอ้เสียดายแท้
อืม โอ้ย
เออเป็นยังมันนั่นละ
อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันยังมีโตเนาะ เราสิมาใส่อีกบ่เฒ่า
มาลองอยู่ ใส่อยู่
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดเบ็ดหมุนอุ้ยปุ้ยปานนี้หญ้าหมุนอุ้ยปุ้ยปานนี้แสดงว่ายังมีโตอยู่เนาะ
อืมอืมอืม
อ่ะเดี๋ยวเราจั่งพาพี่พาน้องไปเบิ่งปลาเราอยู่บ้านเนาะปลารวมเราเมื่อคืนค่ะเมื่อคืนลืมเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
มาครับ
มา บาดนี้เอาปลาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งบัด
โอ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะ ผลงานเราเมื่อคืนเนาะ หัวคือบ่น้ำออกเบิดบ่ดีดใส่ตาบ่เฒ่า
ไปดูต่อ
อื้อ ใส่งามๆเลยค่ะโอ
ตัวนี้โอ้้
ตัวนี้เนาะ เอ้ย นั่นอ้อย
อ่าอ่านั่น <laughs>
ข้อยว่าแล้วมันสิเต็มตา โตสุดท้ายนี่ค่ะ เมื่อคืนเนาะที่เฮ็ดเบ็ดหลุดเลยเนาะ โอ้ สุดยอดแฮงค่ะ ตัวบักใหญ่เลยเนาะ พู้น เดี๋ยวเราสิไปล่าอีกอยู่ค่ะ เพราะว่าหลังสุดท้ายเนาะที่เราไปยามมื้อเช้านี้
เอ้ยยังมีตัว
เนาะ
ยังเหลืออยู่
เบ็ดหลุดเลยค่ะ เบ็ดหลุดออกแล้วก็หมุนอุ้ยปุ้ยเลยเนาะ แสดงว่ายังมีโตอยู่ โอ้ คือแห้งดีแท้
นี่ตัวอ้วนเนาะ
<laughs> เนาะ อืม บ่ บ่ อันนี้เนาะ เฒ่าเนาะ ไป หาเฮ็ดเวียกนำงัวนำควายเราบัด
เดี๋ยวมีภาคสอง
ภาคสอง
อู้วัตถุดิบเฮาคั่วมาแล้วเฮาเฮ็ดหยังกินแลงเถาะ
มื้อนี้เรากินปิ้งปลาแดก
มีปิ้งปลาแดก
<laughs> ปิ้งปลาแดกกับซอยปลาข่อ
อ๋อ โอ้นี่ซอยปลาคอ
นี่ มีเทิง เทิงปลาสดเทิงปลาแบบถนอมอาหาร
อันนี้เฮ็ดอิหยังบัดหัว
ตัวนี้เราจะต้มไว้ท่าซดเป็นน้ำซุปนั่นแหละ
เอ อ
อืม
โอ้เมนูหากินยากครับบ่ค่อยได้กินหรอกครับมีแต่แนว
คันบ่หมานอีหลีบ่ได้กินเนาะเฒ่าเนาะ
อ่า
เดี๋ยวต้มน้ำก่อน
อันดับแรกก็ต้มน้ำก่อนเลยบ่
จ้ะ
ต้มน้ำต้มก่อนนะเนาะ
ต้มปลา จ้ะต้มปลา
อ่า เอาจัดไป
ไป คั่นปลาเรา หอมบ่พ่อ
หอม
โอ้ ใส่ผักกะแยงเลยได้อมื้อนี้
อืม
อืม หอมห่วยๆ จัดให้พ่อตาเลยเด้อนี่ เอาตำพริกปลาแดงให้ข้อยแหน่
โอ้
หอมบ่
หอมนะลูกเอ้ยปลาแดกปิ้งมันก็หอมนะ
หอมห่วยๆ
จำติดใจดอกโอ้ยขนาดแล้วปิ้งปลาแดกอีกคือว่า
<laughs> พ่อ
อืม
คือเป็นตาบ่ได้ไปหาใส่เบ็ดยากใช่ไหม
เออว่า
สิปิ้งแต่ปลาแดกได้สู่กินบัด
มาแล้วก็ใส่เบ็ดนำเนาะ ปิ้งแต่ปลาแดงก็บ่ไหว
โอ้ตามตรงที่แรกที่นี่
ฮะ
ที่แรก
เฒ่าตำบ่เคยกินบ่
ยังบ่ทันเคยกินอยู่
บ่ ข้าวคั่วเฮ็ดคือลาบนั่นล่ะเฒ่า
โอ้แซ่บ
ว่า
แซ่บเด้อลูกเอ้ย
อืม
อืม
ก้อยก็แซ่บคือกันสูสีกัน
แม่น
คนละแนว
อืม
แซ่บคือกันคนละรสชาติ
ใส่ปลาแดกให้พ่อใหญ่ข้อยก่อน พ่อใหญ่ข้อยมักปลาแดกแรง
ใส่จักหน่อยเด้อลูก
ปิ้งปลาแดกก็หอมฮ่วยฮ่วย
อืมมีรสชาติปลาแดกตัว อาหารพื้นบ้านเราก็ต้องใส่ปลาแดกอยู่แล้ว
<laughs> เราใหญ่ญ้อนปลาแดกบ่พ่อ
เออ
ขาดบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมีวิตามินพร้อมเลยเพิ่นว่าหมอเพิ่นวิจัยออกมาน้ำปลาแดกมีวิตามิน
วิตามินแนวใดอีก
วิตามินอิหยังแหน่เพิ่นว่า
ผักเราลงไปเลย
อืมหอมบาน
ชิมก่อน
เอาชิมเบิ่งดู
อืม แซ่บ
สุดยอดใช่ปะ
แซ่บเลยเฒ่า
หอยห่วยคันบ่มี
พอดีเลย อืม
อืม
หอม
หอมผักกะแยงเนาะ
อืม
ครับต้มหัวปลาคอใส่ผักกะแยงโอ้ย
หอมผักใส่ผักกะแยง
โอ้ยปลาค่อแม่ไข่ตัวนี้
สุดยอดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยั่วเลย สดโล่งคอ ถ้าบินลงนี่คือเรียบร้อยแม่นอีหลีแมงเหลี่ยม
อืม
<laughs> มันบินลงหม้อ
เอาลวกใส่กันไปเลย
เออลวกใส่กันไปเลย
แซ่บนำกัน
โอ้ย
<laughs> เอาออกก่อนแมงเหลี่ยม ทางอุดรเอิ้นแมงจีนูนเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
อืม
อ๋อ
มันจะบ่ข้นนะ
เป็นจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
อ่า
มันจะบ่ข้น ปลาจะมุน
สุดยอดเลยอ่ะได้แล้วครับปลาข้าวเราครับโอ้ต้มต้มหัวปลาคอใหญ่ครับอ๋ออันนี้ซอยปลาเนาะนี่ของหวานครับ
มาพ่อตาเอาถ้วยข้าวมาพ่อตา
อ่า ที่เด็ดเลยแล้วก็
อาลูกของเขา
หมกหมกปลาแดกเนาะ
ปิ้งปลาแดก <laughs>
ปิ้งปลาแดก แล้วก็มีบักข้อครับทางนี้พ่อเพิ่นว่ากินกับข้าวได้เนาะ
โอ้ย
ผมก็บ่เคยจักเที่ยมื้อนี้สิได้ลองเบิ่งนะพ่อ
มักพอตัวนี้
อ่ะ บาดนี้เราแต่งพาข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวครับ
มาครับมาลูกไปใส่เวียดมา <laughs> ต้ม ปลาซอยปลา ปิ้งปลาแดกกับปลานั่น <laughs> กับบักคอ
มันคักพอเอ้ยเนาะ
โอ้ย ใหญ่แห้งหัวมัน ทองหัวมือนี่เนาะลูกเนาะ
กินบักข้อกับข้าวกินแนวซ้อนตำเนี่ย
โอ้
<laughs> สอนลูกเขยแหน่พ่อตา
แกนะดู
กินจั่งใด
แกน้องก็เอาเขาลงน้ำเนาะ
ปั้นปั้นว่าเขาได้บ่
<laughs>
<laughs>
แม่นบ่
โอ้ย
จ้ำปลาแดกนำเตรียมคำข้าวเฒ่า
เบิ่งพอสิอัน
อืม
สิสดเบิ่งอันซอยปลา
จังซี่เนาะ
เป็นจังไดโอ้ย ซอยปลา
ป๊าดเนื้อปลาแดก ซะมาเหลืองอุยหุ่ยอ
<laughs> ไปกินจังซี่
ซอยอัน
ยู่แท้
ปลาโคใหญ่ดูก
อืม
ใส่มาคือมาเป็นตาแซ่บแท้
เป็นหยัง จังซี่เลยบ่
แม่น
อืม พอสดเบิ่งซอยปลา
กลืนลงไปเลยเฒ่า
อืม
เป็นจั่งใด มันจะเป็นส้มส้มแม่นบ่ส้มส้มนัวนัวหวานหวานเนาะ
อืม อืม อืม
ผู้เฒ่ามักกินตั่ว
เป็นไงลูก
ผู้เฒ่าสมัยก่อนมักกิน
เป็นไงแซ่บคือพ่อว่าบ่
กินข้าวกับบักข้อ
แซ่บแซ่บพอ
โอ้ย
อืมเข้ากันเนาะ
อืม
อ่าลาบปลาทุกคน ซอยปลา <laughs>
อืม ง่ายกว่า
อืม
กินคอกับปิ้งปลาเนี่ย
โอ้กรอบเยอะ ใส่ปลาเพราะ
อืม
พู้นพ่อใหญ่เลาแกะใส่เทื่อละสองหน่วยพู้นเดะเฒ่า
เออ
เจ้าเบิ่งติล่ะ สามพู้นตั่วนั่น น่ะ เนี่ยแล้วหยิบปลาแดกเด้อบาดนี้ นี่ค่ะพี่น้องวิธีกินปิ้งปลาแดกค่ะ ต้องเอามือหยุมแนวนี้เนาะ
อืม
แจ๋วบ่ตา <laughs> พ่อตาบ่กินไส้ปลาบ่
อืมให้ให้ลูกจับผู้ใจมา
ฮ้วย ถูกใจลูกเขยคักเดะแนวนี้
อืม
มีฮอดไข่พร้อมบาดนี้
โอ้ย เนี่ยปลาไม่ไข่เนาะ
ยื้ย สุดยอดแท้หวา ฮ้วยแมงเม่าคือออกหลายแท้ฝนใหญ่สิมาอีกบ่หนิ
อืม
ย่านอยู่
โล่งคอดีบ่เฒ่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนาะซดร้อนร้อน
อืม พอสดน้ำเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยพ่อ
อืมโอ้ใส่ผักกะแยงเขาทานเนาะลูกเนาะ
หอมแรงพ่อตา
หอมเนาะ
ผักกะแยงอะหายากเด้อซุมื้อนี้แต่ว่าทางเรายังมีให้กินอยู่
อืม โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆเว้ย
อืม <laughs> แมงเม่าออกคักแรงเนาะพ่อ ฝนใหญ่สิมาอีกคักคักนี่ อ่า บาดนี้เดี๋ยวปูสิขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อล่วงหน้าไปแล้วเบิดข้าวถ้วยหนึ่งแล้วค่ะ ล่วงใส่ข้าวเหนียวแล้วตอนนี้ <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ พ่อข้อยจนได้ล่วงใส่ ข้าวเหนียวแหม